เออครับ
ครับ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้แม่มีขนม อันนี้เป็นเยลลี่โคลานะครับ
เรนนี่โคราชนะครับ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะแกะให้นะครับ
ครับ
แต่ว่ามีข้อแม้นะ อย่าเพิ่งจิอย่าเพิ่งกินนะคะ โอเคไหมคะ
ต้องรอให้แม่มาก่อน
อ่ะเดี๋ยวแม่เทใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ไปเอาช้อนมาให้นะ เด็กๆอย่าเพิ่งหยิบกินนะคะ รอรอคุณแม่ก่อนนะคะ ห้ามใช้มือหยิบนะคะ ต้องเอาช้อน
ชู
รอแม่ด้วย
รอคุณแม่นะคะ เดี๋ยวแม่จะไปในครัวสองนาที นั่งรอนะคะ ห้ามหยิบขนมกินก่อนแม่นะคะ ต้องรอช้อนมาด้วย โอเค เดี๋ยวแม่มานะคะ รอนะคะ
เจ้านายอย่า อย่า อย่าหยิบนะ อย่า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 นะอย่านะ อย่านะ อย่าอย่า อย่าอย่า อย่า อย่าเพิ่งกินรอแม่ก่อน อย่า อย่า อย่า
แล้ววันนี้เราจะซานได้ไหม ฉันรู้จัก เอแม่ แม่กันมา
อย่าบอกแม่นะ
รถโคราช รถโคราช
รถโคราช
มาแล้ว
ว้า
มีใครแอบกินหยิบขนมแม่หรือเปล่าคะ
ว
มา
ไม่มีหรอ
ไม่มีหรอ น้องเจ้านายหยิบเอง
อย่าอย่าอย่า
หนูอยากกิน
อย่าพึ่งสิ
กินอ่ะ
รอแม่ก่อ
เอาอยากกินนะ
น เอาเดี๋ยวแม่ตีเจ้านาย
อ่ะ
กินได้ยัง
กินได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ ไม่ไม่ไม่ได้ขี้
อืม เออ
Yummy. Yummy.
อืม
<laughs> ยัมมี่เลยเหรอ
เปรี้ยว
เปรี้ยวยัมมี่อ่ะ <laughs> ทำไมทำหน้าดังนั้นน่ะ เปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยว
กินได้แต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะ เยลลี่ โอเค วันนี้ bye bye ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกับเจ้าคุณเจ้านายใหม่นะ